อะไรอ่ะ
วันนี้พ่อแม่ของฉันบอกว่าเขาจะไม่อยู่บ้าน
เฮ้ยดีดีไม่อยู่บ้านอย่างนี้สนุกดีโอ้โห
เอออยู่บ้านสนุกอะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ไหม
ไม่นอนไม่นอน
ได้ดิกันพวกเรามาปาร์ตี้กันแต่คงไม่ใช่ปาร์ตี้ที่แบบว่าสนุกสนานหรอกนะเป็นปาร์ตี้ซักผ้าอ้อมซักถุงเท้าแล้วก็ซักกางเกงในอะ
ทำไมอ่ะ โหปาร์ตี้ซักผ้า
ฮะ
โอ้โหเศร้าจังอะ
ถือว่าเป็นงานกะดึกไหมอย่างเงี้ย
ไม่ มันไม่ใช่งานกะดึกแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะเลี้ยงพิซซ่าพวกนายก็ได้นะ
เฮ้ยเอาอยากกินอยากกิน
โอ้ฉันเอา
อุ้ย
เอาไก่นีออลีนด้วยนะ
ได้เลยแต่ต้องซัก
ขอหน้า ขอหน้าราเมง
หอมทอดด้วย
กางเกงในของฉันโอเคถ้าอย่างนั้นพวกเราไปซักกางเกงในฉันกัน
โอ้โห โอ้โห
เย้
ยูฮู
แต่ไปก็ได้
หุย พ่อกับแม่ฉันมาแล้ว พ่อแม่จะออกไปข้างนอกนะอย่าลืมที่พ่อแม่สั่งด้วยว่าห้ามเปิดประตูให้คนแปลกหน้าอย่าทำเสียงดังปิดผ้าม่านเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมทำงานบ้านด้วยนะ
โอ้โห
โอ้ ทำงานบ้านเหรอ
งานบ้านมันคงไม่เยอะ
อยาก
โอ้
หรอก
ทำงานบ้านอ่ะเนี่ยเหรองานบ้านของเราอันแรกเลย
โอ้โหละโอ้โห
ฉันไม่อยากทำงานบ้านเลย
ทำความสะอาดเนี่ยนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวทำไมพ่อทิ้งแอปเปิลไว้บนนั้นน่ะเอาล่ะพวกเราต้องหาของที่มีประโยชน์นะที่อยู่ในบ้านเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรขนหัวลุกให้เราหาที่แอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้พื้นที่ทั้งหมดปลอดภัย
นี่
โอเค
โอ้
มันบ้านยักษ์หรือเปล่าเนี่ย
ก็ได้
นั่นน่ะดีนะ
โซฟาเริ่มเทิม
เฮ้ยทุกคน
ฮะ
ดูหน้าบ้านดินี่อะไรอะทำไมมีเศษขยะแบบนี้อะอ๋อใช่สิ
เฮ้ย
เก็บขยะ
ตอนนี้พวกเราเนี่ยมีงานทำเยอะแยะเลยดูนั่น เอาไก่ออกจากไมโครเวฟล้างจานให้อาหารหมาสั่งออเดอร์พิซซ่าแล้วก็ปริ้นเอกสารของคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
โอ้
โอ้โ
งานเยอะ
โห
ห
จังเลย
กวาด
ถาม
อ่ะ
ห้องนั่งเล่น
จริง นี่เราเด็กจริงเหรอทำไมทำงานเยอะจัง
ใช่ ทิ้งขยะแล้วก็อย่าลืมนะ ล้างห้องน้ำเป็นเรื่องของพี่กิต
โอเคเราชอบล้างน้ำมาก
โอเค ล้างน้ำตะกิด
เพื่อนถ้าอย่างนั้น
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันกวาดบ้านให้ดีกว่าพวกนายมาดูเร็วฉันทำงานแล้วนะ
โอเคโอเค อุ๊ยฉันอยากให้อาหารหมาจังเลยฉันเก็บอาหารหมาดีกว่าปึ๊บ ไหนดูซิว่าที่ให้อาหารหมาอยู่ที่ไหนนะห้อง หาไม่เจอเลยแฮะ
ให้อาหารหมา
นี่ มีใครเจอแบบอุ๊ย
อุ้ย
ฉันเจอเพื่อนอยู่ตรงนี้อาหารหมาอยู่นี่
ทุกคน
ฉันซ่อนใต้เตียง
ว่าไง
มานี่ดิมานี่มานี่ข้างนอกบ้านอะ
ไหนอะ
โหหลอนชะมัดเลย หวัดดีเจ้าตัวโอ้ my god ว่านายอยากเห็นหมาบ้านฉันไหม
หมาบ้านนายอยู่ไหนอะ
ไหนอ่ะ
นี่มาดูดิ หมาบ้าน <laughs> หลังบ้านตรงห้องครัว
แล้วก็เราหา อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดูดิ นี่คือหมาบ้านฉันเองอะ
เฮ้ยชิบะเหรอ
เอ้ยมาดู
ใช่มันน่ารักไหมล่ะ
เนาะ
แล้วนายไม่ให้อาหารมันล่ะฉันเห็นอาหารอยู่ตรงนู้นน่ะนายตามมา
อุ้ยน่ารัก
นี่
เร็ว
ฉันให้อาหารหมาเรียบร้อยแล้วอู้
อ๋อนี่ไง
โอเค
โอ้โหขอบคุณมากครับเจ้านายโอ้โหอุ้ยหมาบ้านฉันพูดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยหมาดีมาสุดยอดว่ะพูดได้ด้วย
ฉลาดนะ
เฮ้ยทำไมพวกนายมีไฟฉายอ่ะฉันอยากได้ไฟฉายบ้างอ่ะ
แต่ไฟฉายเอาให้ไหนอะมืดตื้ออะ
คอมอนเมื่อกี้เราเจอใต้ทีวีบ้านนายอ่ะ
จริงเห
แต่ตรงนู้นตรง
ต้องหาอ๋อ
รอพ่อฉันแอบเอาไฟฉายไปทำอะไรใต้ทีวี่เนี่ย
ตรงอื่น นี ข้างเครื่องเอกสารข้างๆเครื่องเอกสารมีอยู่
เฮ้ยแต่ว่าเรามีไอ้นี่นะ quest เกี่ยวกับการทำเอกสารนะทุกคน
เฮ้ยใครเข้าไปแอบอะ
ปริ้นเอกสาร5ใบ
เฮ้ยฉันแอบในตู้ได้
นายจะแอบทำไมไม่มีอะไรสักหน่อยอ่ะ เราเอาเอกสารไปปริ้นดีกว่านะทุกคน
นี่ไง ปิ้นรอด
ไหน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 พี่กิตเอาเอกสารมาปริ้นเลย
โอเค
โหเอกสารใบใหญ่มากนึกว่ากระเบื้องหน้าบ้าน
นี่เห
เอา
ฉันเอง
รอ
จริงนะเหมือนอยู่ในบ้านยักษ์ทุกอย่างมันใหญ่หมดเลยเราตัวเล็กอะ
นั่นน่ะดี งั้นพวกนายทำมาอย่างอื่นไปให้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวฉันขอเอาUSB ไปเสียบคอมก่อนอะมีใครเจอคอมบ้างไหมแถวนี้
ได้
เราไม่เจอคอมอยู่ข้างบนหรือเปล่าเพื่อนดูดิ
ฉันลองขึ้นไปชั้น2นะ
เออชั้นสองชั้นสอง
เอ๊คอมพิวเตอร์ได้ข่าวว่าแม่เนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่ด้วยนี่นา ไม่แน่นะว่าอาจจะแบบ แอบพวกเราไว้ไม่ให้เราเล่นก็ได้บ้าง
โอ้ให้ตายเหอะแล้วทำไมหน้าที่ล้างจานมันต้องเป็นหน้าที่ฉันด้วยอ่ะ
อุ๊ย ทุกคนฉันเจอเรดาร์ฉันเอา USB เสียบก่อน เรดาร์ USB เสียบไม่เห็นได้เลยอ่ะเอ้า พี่ไม้นายทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันกลัวนายเสียบยูสบีแล้วมันจะช็อต
โอ้โห
ฉันหลบก่อน
มันไม่ช็อตเลย ฉันจะต้องเอา USB เรดาร์ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ เอ้ย ห้องนี้ดูเหมือนว่ามันจะล็อกแฮะพี่ไม้ห้องนั้นมีคอมไหมอ่ะ
ห้องไหนอะ
มีไฟฉายนายเก็บไปเลยนายเก็บไปเลยนี่ไฟฉายนี่
โอ้โห ไฟฉายไม่เท่าไหร่นะนายดูนี่
ไหนเลยโอ้จุ๊บแจงจัดการเลยละกันไปละ
อะไรอ่ะ
จุ๊บแจงหน้าที่จุ๊บแจงมาแล้วนะ
หน้าที่อะไรหรอ
เฮ้ย
ส้วมขึ้นมาส้วมบนเลย
เราสามารถ เฮ้ยจะไปซ่อนในอ่างอาบน้ำได้ด้วย
โอ้
อีวายวายดูดูดูข้างหลัง
โอ
โอ้โห
้ เป็นไง
<laughs>
ใหญ่โตมโหฬาร3ก้อน
ใครต่อยอดกันเนี่ยฮะ
เป็นขี้จุ๊บแจง
เอ๊ะฉันงงจังเลยว่าฉันจะเอาเรดาร์ USB ไปไว้ที่ไหนนะติ๊กตอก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 
คอมนี่เปล่าเนี่ยคอมนี่ไง
เฮ้ยเอ้ยฉันใส่เข้าไปเหรอ
นายกดวางก่อนเอามือออกก่อน กดเก็บเข้ากระเป๋าอะ
ปึ๊บ
เราไปคุยกับเครื่อง
ฮึบ โอเคฉันเปิดเรดาร์เรียบร้อยแล้วทุกคน
เฮ้ย เจออะไรอะ
ว้าว
มีอะไรไหมในเรดาร์
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเรดาร์นี้อาจจะตรวจสอบแบบว่ามนุษย์ต่างดาวแถวนี้ก็ได้นะเผื่อว่าเราจะได้ถ่ายคลิปกันน่ะ
อืม
อุ้ยเรามีมนุษย์ต่างดาวด้วยลองนี้ลงคลิปได้
อ๋อ
YouTube ได้แล้วได้เงินเยอะ
นี่เรายังมีปริ้นเอกสารอีก2ชิ้นแล้วก็เอาไก่อบออกจากไมโครเวฟแล้วก็อย่า
แจง มาแจงมาจัดการ จัดการเลยจุ๊บแจง
โอ้โห
ลืมจัดการ จุ๊บแจง
คือสรุปฉันต้องเป็นคนทำจริงๆเหรอ
จัดการเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
จัดไป
โอ้ยฉันอยากอ้วกอ่ะ
ไม่ต้องอ้วกหรอกนี่มันต่อยอด3หน่อเลย
<laughs>
เฮ้ยทุกคน
อุ้ยลงแล้ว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 โอ
อุ้ย
ฉันเล่น้น้ำก่อนนะบุ๋ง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 
เฮ้ยอยากเล่นด้วย
เก่งมากจุ๊บแจง
แหละ
บุ๋ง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 
ฉันเอาไปป้ายหน้าพวกนายดิอี
ทุกคนเห็นฉันไหมฉันแอบอยู่
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เห็นหัว
แต่เราฉันจะบอกว่าฉันเอามือไปล้างในอ่างน้ำนายเมื่อกี้ด้วย
อีทุเรศ นี่นอกจากนี้เนี่ยเราออเดอร์พิซซ่ากันก่อนดีไหมจะได้แบบเรียบร้อยเลยทำงานบ้านเสร็จกินข้าวปุ๊บ
เออ
โอเค
หิวหิวหน่อย
เออเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
งั้นเดี๋ยว งั้นเรา
วู
ปริ้นเอกสารอีกสอง้ใบนะเราปริ้นค้างไว้อะ
โอเคแล้วเดี๋ยวฉันหาโทรศัพท์ก่อนนะนี่ตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ยมีใครออเดอร์มาล่อสวัสดีครับพิซซ่าแพนเน็ตต้องการให้ช่วยอะไรครับ คือว่าผมอยากได้เปปเปอโรนีถาดใหญ่ครับจ่ายด้วย credit card
ของพ่อ
โอ้โห
โอ้ส่งที่ไหนดีครับ
ด้วย
ส่งที่บ้านเลขที่118ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟนะครับขอให้มีความสุข cheesy day โอ้ฉันว่านะเขาต้องเพิ่มชีสให้เราแน่เลยพี่กิต
ว้าวผมชอบกินชีสอะ
แซ่บ
ขอเยอะๆนะชีส
เพราะว่าพวกเราเนี่ยตัวเหลืองเขาก็เลยเพิ่มชีส
เฮ้ย
ว้าว
เพราะโอ้เพราะตัวเหลืองนี่เอง
โอเคงั้นตอนนี้ฉันก็จะเอาแบบว่านี่ขยะกองโตไปทิ้งนะ
นี่อ่ะนี่เหรอ
มีใครจะไปทิ้งขยะกับฉันไหม
โอ้ยเรามือเต็มเหรอเพื่อนในใครว่างหยิบขยะไปทิ้งหน่อย
อ้ายเซ็งจังเลยนะฉันไปทิ้งคนเดียวก็ได้
ถ้าอย่างนั้นฉันเอาไก่ใส่เตาอบให้นะ
เฮ้ยทุกคนเราไปทิ้งที่ไหนอะข้างนอกก็ไปออกไปไม่ได้อ๋อแม่บอกว่าห้ามออกไปข้างนอกเดี๋ยว
หลัง หลัง
เออ
คนแปลกหน้าจะจับตัวไป
บ้านไงหลังบ้านไง
ข้างหลังไงข้างหลังหรือเปล่า
เฮ้ย
โอเคโอเคงั้นฉันออกไปข้างหลังบ้าน
เฮ้ยใครมา
มีคนเคาะประตู
เฮ้ยอะไร
เอาทำไมเอาทำไมโดนบีบคอเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเฮ้ย
ทุบทุบทุบไง
ไม่
ไอ้ทำไม
ไม่ เฮ้ยพี่ไม้กำลังโดนลักพาเจ๊
เอ้ยโดนล็อกประตูแล้ว
เอ้า
พี่ไม้โดนลักพาตัว
เอ้า
เฮ้ย
ทำไงเออรู้ฮิ
อ้าวเนี่ยไปเปิดประตูไงให้คนแปลกหน้าไงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมล่ะนายจำไว้นะ
เอ้า พี่ไม้ตายแล้ว
นายจำไว้นะอย่าทำอย่างเงี้ย
ตายแล้วเหรอ พี่ไม้ตายจริงเหรอ
เกิดใหม่ได้
โอเค
ทุเรศ
เฮ้ย
อุ้ยตกใจเลยอ่ะ
นี่แต่เราสามารถปิดหน้าต่างได้นะไม่ให้คนแปลกหน้าเห็นเราอะเห็นไหม
โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปิดไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ฮะ
นางฟ้า
เอ้ย
ขอ
ทุกคนมี
นางฟ้า
ยิงได้ไหม
นางฟ้าตรงนี้ด้วย เอ๊ะฉันว่าไม่น่าใช่นางฟ้าแล้วน่าจะเป็นผีมากกว่า
แล้วนางฟ้ามันมาเปิดปิดอะไรหน้าต่างเรา
ผีเปรต
ผี
อะ
ฉันไปแล้วนะ
นางฟ้าปิดหน้าต่างเล่น
ฉันเอาขยะไปทิ้งก่อนนะทุกคนนี่
เอาเลยเลยเลยทิ้งเลย
ขยะไปทิ้งด้านนอกปุ๊บ
โอ้
ฉันเริ่มกลัวแล้วดิตอนแรกฉันคิดว่าพ่อแม่น่าจะหลอกเราอะแต่จริงๆแล้วมันมีคนแปลกหน้าจริงๆเหรอ
เฮ้ยด้านนอกตรงนี้คือถังขยะเนี่ย
มี
โอเคฉันทิ้งแล้วหนึ่ง
ใช่ อ่า
โอเค
หมดแล้วนี่
ครบแล้วนะเพื่อน
เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีพวกเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยไปนอนกันไหม
เฮ้ยไม่มีนางฟ้า
ไหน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 เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร เกิดอะไรขึ้นจุ๊บแจง
ไฟดับอะดิเฮ้ยมีคนเข้ามา
เฮ้ยหน้าต่างแตกเฮ้ย ไม่มีใครบางคนกำลังมา ฉันซ่อนตัว
ใต้เตียงแล้วใต้เตียงแล้วใต้
เอาผมตายเอาผมตาย
เฮ้ย มันคือใครอะเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาน่ากลัวมาก
ไม่รู้ ผมซ่อนแล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันแอบแล้วฉันแอบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคือฉันขอซ่อนใต้เตียงฉันขอซ่อนใต้เตียงเฮ้ยขอซ่อนใต้เตียง
ซ่อนแล้วแป้งแล้วใครเนี่ย
ปึ๊บฉันเอง
โอ้หวัดดี
สวัสดี
หวัดดี
เฮ้ยมันไปแล้ว
ไปมาแล้วเพื่อนเอ้า
พี่ไม้
นายทำอะไรกันอะ
นั่นมันอะไรอะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยตีหนึ่ง
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้คือตัวมันอะเป็นตัวเหลี่ยมๆเหมือนคล้ายๆกับเป็ดหัวลำโพงแล้วมันมีตาสองข้างแบบโอ้ยแดงแป๊ดเลยอะ
จริงเหรอ
มันเหมือนฉลามหัวค้อนมันเหมือนฉลามหัวค้อนเลยตะกี้
ใช่
ฉันก็เพิ่งกลับมาจากถูกโจรจับตัวมา
เราจะทำยังไงกันดีอะ แล้วทำไมตีหนึ่งแล้วพ่อแม่ไม่กลับบ้านอีกอะ
กลับ
เออ
นั่น
ดึกจังอะ
นั่นดีดึกแล้วนะ
น่ะดิ แล้วประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ด้วยทำไงดี
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะเอ้า
เฮ้ย
อุ๊ยเอาอีกแล้ว
ไฟดับอีกแล้วหาที่ซ่อน
ผมซ่อนแล้วผมซ่อนแล้ว
เฮ้ยจุ๊บแจง
เฮ้ยฉันเกือบไปแล้วฉันเกือบไปแล้ว
โอ้โอ้
ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้มันหัวเราะด้วย
ใช่มันมาห้องเรา
โอ้ ย พวกแกอยู่ไหน ออกมาหาฉันหน่อยสิ
พวกนายเราต้องไปเปิดไฟอะ
แดงสีแดงแดง อุ้ย
ไปเข้ามากี่คนดิ
เหมือนว่ามันจะไปแล้วหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องไปเปิดไฟทั้งหมด4 ตัว
ใช่
ใช่
น่าจะอยู่ที่หลังบ้านนะสวิตช์ไฟอ่ะ
มันอยู่ห้องฉันมันอยู่ห้องฉัน
เฮ้ยจะเห็นแสงไฟแวบๆเราต้องมีคน ที่จะออกไปเปิดไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันไม่ยอมไปแน่โอ้โหมันทุบหน้าต่างเลี่ยราดเลยจุ๊บแจง
โอ้ย ผมโดนกัดเมื่อกี้
เรายังไงกันดี
ผมหนีออกมาเพราะผมโดนกัด
ใช่ฉันก็โดนกัดเหมือนกัน
เอาไง
เฮ้ยมันมาพี่แป้งอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวมันลงไปแล้วเราออกไปพร้อมกัน
โอเค ได้เลยได้เลย
เฮ้ยมันเข้ามา
โอ้ ว้าวว้าวมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
อยู่ห้องฉันอยู่ห้องฉัน ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ฮอลเวย์มันอยู่ทางเดิน
ยัง
มันอยู่ห้องน้ำ
เอาละ เราต้องหยุดมันนะทุกคน ตอนนี้ฉันคิดว่าเราน่าจะเปิดช่องอากาศตรงห้องนอนของพวกเราได้นะจุ๊บแจง
ไปไป เอาดิ
ลองดูไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ช่องอากาศโอ้มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างฉันเห็นอยู่
มันอยู่บาธรูม
มันขึ้นมาแล้วจุ๊บแจงมันขึ้นมาแล้ว
ฉันแอบ
มาห้องอาหาร มันอยู่ตรงที่ผมแอบอยู่ห้องอาหาร
ฉันว่าตรงนี้น่าจะเข้าได้โอเค เฮ้ยฉันพยายามลีช่องลมอยู่อ้ายโอ้ยมันมีตับไตไส้พุงด้วยเลย
โอ้โดนจับเลย
ฉันตายที่ฮอลเวย์ก่อนปิดยัง
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเฮ้ยใครมาเคาะประตูอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีคนเคาะประตู
ไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งผมโดนลักพาตัวไปแล้ว
เฮ้ย ไม่คอยไฟดับ คนเร็วเร็ว
เฮ้ยไปหลังบ้านไปหลังบ้าน
หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
โอ้ ผมเอ้ยใครมาแย่งเตียงผม
เอ้า
ไม่มีใครแย่งหรอกนะวันนี้พี่กิต
สวัสดีมองหน้ากันนะ
สวัสดีสวัสดีจุ๊บแจง
อ๋อเมื่อกี้แย่งยบแจงนี่
นี่
ฉันว่าครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มันมีคนเปิดปิดหน้าต่างของเราอยู่อ่ะ
แล้วเราจะทำยังไง
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยตีหนึ่งแล้วอ่ะเอ้าเฮ้ย
ดีอะ เฮ้ย
มันมา
ไอ้
ลบ
มันเข้ามาแล้ว
มันอยู่ฮอลเวย์มันอยู่ห้อง
เฮ้ยมันขึ้นมาด้วยโอ้โหมันผ่านหน้าห้องเราไปแล้ว
โอ้เสียงดังมาก
ฉันคิดว่าเราต้องไปกดปุ่มหรือเปล่าเพื่อน
ตอนนี้เราต้องไปปิด ช่องลม
อุ้ย
เราต้องรีบไปปิดช่องลมก่อน เฮ้ยโอ้ย อยู่ไหนเจอเด็กๆเจอและจากนั้น
แล้วเราจะออกไปไง
เราต้องไปเปิดสวิตช์ไฟ
มันขึ้นมาฮอลเวย์แล้วมีใครอยู่ข้างล่างมันตะกี้
เราต้องค่อยๆแยกตัวกันไปอ่ะ
ไม่มี มันมานะมันมา
เฮ้ยมันไปห้องอาหารไปห้องอาหารไปห้องอาหารออกไป
ผมเดินเร็วอยู่นะ
โอเคไง ไปพี่กิตลุย
จุ๊บแจงเข้า
งานนี้ฉันว่าพวกเราต้องใส่ night vision นะทุกคน
เอา
ฉันมาแล้ว
ไปเลยเพื่อนเมื่อกี้มันฆ่าฉันแล้ว
เข้าเอา
เอาหวัดดีหวัดดี
ไปกันดู
ปิดประตูดิ เฮ้ยมันมาบ้านรู้มันมาบ้านรู้ไม่สล็อตนายไม่รอดแล้ว
โอ้ยคอยดูลาดราวเองว่ามีใครมา
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไปปีศาจฉันเห็นชัดเลย
ไฟ ดับแล้ว
เฮ้ยมันเดินมาจากหลังบ้านอะผีศาจอะ
เฮ้ยใช่
ใช่
มันเข้ามาจากหลังบ้านมันยืนอยู่หน้าฉันเลย
เฮ้ยมันกลับไปหลังบ้านแล้ว
เราต้องเปิดสวิตช์ไฟที่ ทางสวนหลังบ้าน4 อันอะ มีใครมีบันไดอยู่ในมือไหม
โอ้ ไม่มีเลยบันไดหายไปหมดเลย
เราจะทำยังไงดีอะ
เก็บใหม่งั้นเหรอ
Oh my god แสดงว่าบันไดน่าจะอยู่ในบ้านนี่แหละ
เฮ้ย เราเปิดได้เราเปิดเราเปิดได้เราเปิดได้
โอเคพี่กิตเปิดเลย
โอเค
เอ้าเขาบอกตรงนี้สวิตช์4 อันแล้วสวิตช์4 อันอยู่ไหนอะโอ้อยู่ในบ้านสวิตช์4 อันอยู่ในบ้านไอ้เพื่อน
อ๋อฉันเห็นแล้วที่เป็นเงาใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
โอเค รอจนกว่ามันจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวฉันไปเปิดสวิตช์
ผมมันอยู่ประตูหน้ามันอยู่ประตูหน้า
เฮ้ยมีตัวแมงมุมอยู่ต่อหน้าฉันเลย แหว มีใครบางคนมาเพิ่มอีกหนึ่ง
โอ้ฉันไม่กล้าออกเลยอ่ะ ฉันอยู่ข้างล่างฉันไม่กล้าออกเลยเป็นกรรม
โอเคผมเปิดแล้วหนึ่ง
โอเคมันอยู่ข้างล่างมันวนอยู่หน้าฉันเฮ้ยมันวนอยู่หน้าสวิตช์
โอ้โห
ฉันไม่ยอมให้แกเปิดสวิตช์มาดิหรอกนะ
มันไปหลังบ้านแล้วเพื่อนเปิดสวิตช์ให้หน่อยอีก3 อัน
โอเคแป๊บนึง
เออไปวิ่งไปห้องนอน
โอ้ my god ฉันเองฉันแอบก่อน
มันไปขึ้นไปข้างบน ฉันไปแล้ว
มาห้องครัว
เดินผ่านหน้าฉัน
เปิดยังไงอะ
กด
เปิดยังไง
ฉันเปิดแล้วฉันเปิดแล้ว
ฉันตาย
ใช่เหรอ
อ้าว
ที่แบบว่ามันจะสามารถเข้ามาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเราจะต้องทำการเปิดไฟให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะตามหาพวกเราจนเจอ
โอ
เอาละตอนนี้ฉันวางแผนไว้แล้วว่าทุกคนจะต้องปิดหน้าต่างแบบนี้ทุกบาน
้ ทุกบานเลยนะ
ปิดหรือยัง
ข้างล่างปิดแล้วอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้ไม่เห็นปิดเลยอะ
อีกฝั่งนึงอ่ะ
มีไหมอีกไหมอะ
ฝั่งห้องครัวปิดยังมีใครมีฝั่งห้องครัวไหม
นี่ ฉันเจอค้อนแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห มีคนมาอีกแล้วแล้วฉันปิดหน้าต่างตรงนี้นะ
โอเคปิดเลย
เฮ้ยมันมีไอ้นี่อีกแล้วอะนางฟ้า มาได้ก็เกยก็เกยก็เกย
งั้นเรามีค้อนอีกอันนึงปิดเลยไหมเพื่อน
ปิดตรงนี้ก็ได้นะพี่กิต
โอเค
มันจะได้ไม่บุกเข้ามา
เอ๊ะ
รับแซบเอ้ยอะไรอะวิ่งวิ่งที่ข้างหูเราอะ
มันมีนางฟ้านะสิมันเหมือนมาประทานพรแก่เราอะ
ขอให้เป็นพรจริงๆนะเพื่อนนะ
เฮ้ยวิทยุนี่มันเขียนว่า anti monster EMP ไงมันไล่เอาไว้ไล่ปีศาจได้เหรอ
จริงเหรอ
ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าวิทยุเก็บแล้วมันเขียนอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้แฮะแต่ว่ากลิ่นไก่ที่อยู่ในเตาอบนี่มันหอมหอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนมัน
ไฟดับไฟดับ
เปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์
เฮ้ยมันมาแล้ว
แล้วมันมาต่อหน้าฉันแบบนี้เลยเหรอ
ฉันจะเข้าแล้วฉันมุด
โอ้โห
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ทันไหมอ่ะ
เดี๋ยวมุดไม่ทัน
โอ้โหโคตรสวย
แป้งทันไหม
ฉันก็ได้ฉันก็ได้ฉันก็ได้
โอเค
มันอยู่ไหนเพื่อนบอกตำแหน่งหน่อย
เอาเฮ้ยกลับพลังงานกลับมาแล้ว
โอ้มาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้สล็อตโดน
บ้าบอจริงๆเลยอะ
มาเร็วจังอ่ะ
สัตว์ประหลาดวิ่งอัดหน้า
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆมันก็ปรึ้มมาเฉยเลย
อันตรายชะมัด
อุ้ย น้องอยู่รอดถึง6 โมงเช้าเหรอ
โอเคมึงเที่ยงคืน
ฉันคิดว่างั้นนะแต่มีถ่านไฟฉายเต็มไปหมด ตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราควรประจำจุดที่เอ้ย
นั่น
what มาแล้ว
เอา
เอาไว้
มันมาแล
มันกัด
เกิด้
ว
ไม่นะ
โอ้
เพื่อนมันอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
อยู่ห้องน้ำกำลังกลับเดินกลับไปแล้ว
ที่สำคัญพวกเราต้องไปปิดช่องลมที่ห้องอาหารน่ะ
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยปิดช่องลมแล้ว restore เลยเหรอ
เปล่าถ้าเกิดเพื่อนเกิดมันจะไฟจะมา
โอเค
ไม่เมื่อกี้ฉันวางวิทยุไปที่พื้นแล้วมันก็ไปไปมาเลยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า
หรือว่า วิทยุไปเอาไว้ไล่ปีศาจเหรอ
เมื่อกี้ มันอาจจะปวดหูตายก็ได้นะพี่ไม้
อ๋อเฮ้ยตีสองแล้วตีสองแล้ว
ฉันลงไปข้างล่างดีกว่า
เออ
เผื่อว่าฉันจะมีประโยชน์บ้าง
งั้นเดี๋ยวฉันลองถือวิทยุไว้เผื่อฉุกเฉิน
เฮ้ยตรงไหนท่ออากาศพังอะเพื่อนตรงห้องนอน
นี่
เฮ้ยข้าง
ห้องนอน
กด
บนข้างบนข้างบน
พี่ไม้ซ่อมอยู่พี่ไม้ซ่อมอยู่
อยู่กดอยู่กดอยู่กดอยู่
โอเคโอเคโอเค ซ่อมเสร็จยัง เร็วหน่อย
นิดเดียว เรียบร้อยเออ
เย
โอเค
้ ทุกครั้งที่ท่ออากาศพังเวลาจะหยุดเราต้องรีบทำให้มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนนี้มีคนจะเปิดประตูเข้ามา
อย่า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 รู้รู้รู้
ไม่ให้เข้าหรอกนะ
นั่นใครนะฮะนั่นใคร
น่าจะไปเปิดเหรอเพื่อนไม่ดีนะ
เอ้ยพิซซ่าที่นายสั่งนะฉันมาส่งแล้วไม่จริงอะนายเคยลักพาตัวพี่ไม้ไปแล้วฉันจะไม่หลงกลนายเด็ดขาด
ใช่นายลากฉันไป
อย่ามาหลอกเรา
ฉันต้องหาก่อนว่าตรงไหนสามารถแอบได้บ้าง
เฮ้ยตีสามแล้วอ่ะ
มีตรงหน้าทีวีหนึ่ง แล้วก็
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วพังมึง
เฮ้ย ด้านบนด้านบนด้านบน
อืมที่เดิมไปนะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ว้าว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 
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาจากหลังบ้าน
ฉันแอบแล้ว
พี่ไม้หลบพี่ไม้หลบ
เราต้องเปิดสวิตช์อีก
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
2ตัว แล้วก็มี ช่องลมที่ห้องเบดรูม
มันกลับมาห้องครัวมันมาที่ห้องครัว
ฉันเปิดไปแล้วตัวหนึ่ง
จะอยู่ห้องกว้างเด็กเป็ด
ฉันเปิดไปแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียวเพื่อน
เหลือ อีกตัวเดียว
มันอยู่ที่ไหนอะอีกตัวหนึ่งอะ
ข้างล่างหรือเปล่า
ข้างล่างเราเปิดหมดแล้ว
โอ้โหมันเดินลงมาที่ห้องครัว มันอยู่ที่โต๊ะอาหาร
อันนี้มันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวฉันจะวิ่งไปห้องน้ำเพื่อนถ้ามันลงไปข้างล่างแล้วบอกฉันด้วย
มันกลับไปห้องหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
วิ่งแล้วนะ
เฮ้ยมันขึ้นไป bedroom มันขึ้นไป bedroom
มันมาห้องนอนมันมาห้องนอนรีบไป
ฉันแอบก่อนฉันแอบก่อน โอ้
มันอยู่ห้องนอนอยู่ห้องนอนอยู่ห้องนอน มันเดินออกไปแล้วเดินออกไปแล้ว
แอบมาดูนี่
อยู่ห้องครัวแล้วบอก
อยู่ห้องนั่งเล่นมันห้องนั่งเล่น
ฉันเปิดอันสุดท้ายก่อน
มันขึ้นไปห้องน้ำห้องน้ำ
พี่ไว้ เฮ้ยจุ๊บแจงเปิดเรียบร้อยแล้ว
ห้องน้ำแจ้งลงอ่างลงอ่าง
เปิดแล้ว เกือบไปแล้ว
ไม่นะ
ยังไง
มันเดินกลับไปหลังบ้านผมจะเดินไปหลังบ้านซะหน่อย
มันลงไปแล้วนะพี่
เดี๋ยวนะมันไปห้องนะห้อง
เราต้องไปเปิดที่ห้องนอนน่ะ
โอเคผมเปิดสวิตช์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 แล้วนะ
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำมันลงไปแล้วนะพี่กิต
โอเค
โอ
โอเค
โอ
เค
เยี่ยม
้
วู
โอ้เฮ้ยเหลือห้อง
้
ซ่อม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 
ซ่อมซ่อมซ่อม
bedroom ห้อง bedroom
มันช่วยกันซ่อมได้ไหมวะเนี่ย
เรียบร้อย
เอ๊ะ
โอ้ย เกือบมันนะ
วันนี้เราจะผ่านไปให้ได้นะเพื่อน
ตี 3แล้ว
ว่าแต่เราจะทำยังไงให้ห้องนี้สามารถปลดล็อกได้อะ
นั่นดีเหมือนมีบางห้องต้องใช้กุญแจ
เขาบอกว่า
ร้อนนะไฟฉายไหมในห้องน้ำมีไฟฉายกระบอก
ด้วยนะ
ฉันมี
นึง
ไฟฉายอยู่
ห้องใต้บันไดมันต้องการกุญแจนะมั้ง
เฮ้ยแล้วนี่มันห้องอะไรอะแล้วกุญแจอยู่ที่ไหนอะเหมือนพ่อแม่เอากุญแจไปซ่อนนะ
อุ้ยตี 4แล้ว ปาร์ตี้สุดมันของเรา <laughs> สุดยอดเลย
เว้าวฉันเข้าไปอยู่ในนี้แล้วกัน
วิ
ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องส้วมเนี่ยแหละฉันว่าปลอดภัย
แล้วฉันจะไปอยู่ในห้องนอนแล้วกัน
ฮ่า
ได้ ถ้าท่อตรงไหนพังซ่อมตรงนั้นโอเคไหมเพื่อน
โอเค
มีข้างล่างด้วยนะ
ฉันกำลังรอดูอยู่
ฉันเอาหน้าจ่อท่อเลยตอนนี้
หรือว่าเราต้องใช้
เฮ้ยมันไปแก้ว
เฮ้ยท่อของฉัน
วิทยุ
กำลังปิดอยู่ฉันกำลังปิดอยู่ ปึ๊บ
พี่ไปปิดไฟในห้องด้วย
เรียบร้อยฉันซ่อมท่อแล้วเอ้าทำไมมันไม่หายอะ
ฉันกดสวิตช์แล้ว ไม่รู้เหมือนกันมันต้องรอให้มัน
เฮ้ยมันมาห้องครัวมัน
มัน
ปีศาจ
ห้องครัว
มาแล
หายก่อน้
ว
หลบกัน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 
มันขึ้นห้องนอนแล้วมันขึ้นห้องนอนแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ย
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งฮะ
ว้ายมันเดินมาตรงฉัน
นายเห็นเต็มๆเลยเหรอ
เต็มเต็ม
พี่ไม้น่าปิดได้ไหม
ฮะ
หน้าห้องนอนมันจะมีสวิตช์อยู่อีกตัวนึงอ่ะอุ้ยมันอย่าเพิ่งนะ
ปิดแล้วปิดแล้วหน้าห้องนอนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มีในห้องนอนอีกอันนึงมันอยู่ตรงนี้
โอ้มันกำลังไปมันกำลังไป
มันอยู่ห้องกินข้าวครับ
ใช่ตอนนี้มันอยู่ที่โต๊ะกินข้าวฉันปิดเลยปิดเลยปิดเลย โอเคเรียบร้อย
มันโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันร้องไห้อะ
อ๋อฉันเอาวางวิทยุมันก็เลยร้องไห้ มันกลัวเสียง
อุ้ย
โอ้ my god
ผมจะไปเปิดไฟแต่เปิดไม่ได้มันอยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างอะพวกนายต้องล่อมันขึ้นไปข้างบน
โอเคผมไปแล้วนะ
โอ้ ระวังเด้อ
พี่กิตวางวิทยุได้ไหมมันอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำข้างบน
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ผมเปิดไฟแล้วผมเปิดไฟแล้ว
มัน
ฉันกำลัง
ผมไม่สน
ได้ไปมันได้ไปมันได้ไปโอ้
เปิดท่อ ฉันกำลังปิดท่ออยู่
ปิดให้หน่อย
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
สล็อตปิดให้หน่อย
เรียบร้อย
โอ้สุดยอด
โอ้
วู
โอ้
้
นายเก่งมากเลยสุดยอด
เอาไงต่อดี
พวกนายเก็บวิทยุด้วยนะ
ตอนนี้ตี 4 กว่า
พี่ไม้ทำให้เรารู้ว่าวิทยุมันสามารถใช้งานได้
เมื่อกี้มันร้องไห้ใช่ไหมเมื่อกี้มันร้องไห้ใช่
โอเค
ใช่เมื่อกี้มันร้องไห้
ไหม
ใช่มันร้องไห้ฮือฮา
เงอ
เพราะงั้นถ้ามีวิทยุกดวางเลยเดี๋ยวมันจะสตันอะไรอย่างนี้
โอเค
โอ้โห ในนี้ไม่มีวิทยุแล้วนะ อุ้ย
ไม่เหลือเลย
มีเปล่าอุ้ยตีห้าตีห้าตีห้าตี
ตี 5 แล้วเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ห้าทุกคน
ตี 5
เราจะอยู่รอดจนถึงคืนหน้าไหม
ไม่ตื่นเต้นอะ เราต้องรอด
พยายามอยู่
โอ้ เราจะถึงคืนหน้าเหรอ
คืนหน้าคืนนี้คืนไหน
ตกใจหมดเข้ามาอ๋อ เฮ้ยท่อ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 
เฮ้ยท่อตรงชั้นท่อตรงชั้น
เฮ้ยต้อง
ท่อตรงฮอลเวย์
รีบซ่อมเร็วรีบซ่อมเร็ว
กำลังซ่อมอยู่ก่อนที่ไฟจะดับ
โอเค
โอเค
เก่งมากสวย
เรียบร้อย
ผมปิดประตูหลังบ้านแล้ว มันไม่เข้ามาหรอกผมปิดประตูหลังบ้านให้แล้ว
ไม่มีอะไรต้องกังวลทุกคนพวกเราทำได้
กุญแจอยู่ไหนนะอยากดูจริงๆแล้วใต้บันไดเฮ้ย
เฮ้ย
อะ
ว้าว
แม่กลับมาแล้ว พวกเรากลับมาแล้วเอาแล้วทำไมพวกลูกๆยังตื่นอยู่รีบไปนอนเร็ว เอ๊ะ
เย้ รอดแล้ว
แล้วพ่อแม่ไม่ถามเราเลยเหรอว่าเราเจออะไรมา
เออเจอแต่ของแปลก
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวฉันตายเลย
เฮ้ยแต่ว่าพวกฉันรอดฉันกับพี่กิตรอด
ใช่ผมรอด
ๆโอเค ครอบครัวเหลือครึ่งเดียว
เย้ แล้วเราเป็นผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
กุรุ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 
โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่ระทึกขวัญสั่นประสาทมากๆเลยนะกับการที่อยู่บ้านคนเดียวครั้งหน้าไม่เอาแล้วไม่อยู่บ้านคนเดียวแล้วอะ
ใช่
น่ากลัวเกิน
จร
อุ๊ย
ไม่เอาแล้ว
ิง โอเคค่ะและถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เย้